เว็บไซต์ AutoThailand ขอนำท่านเข้าสู่การทดสอบ Mazda BT-50PRO Freestyle Cab High Racer เมื่อจะพูดถึงกระบะที่ออกแบบด้วยความล้ำสมัย คงมองข้าม Mazda BT-50PRO ไปไม่ได้ ที่ฉีกแนวการออกแบบของรถปิกอัพ มาพร้อมกับสมรรถนะเครื่องยนต์และช่วงล่างที่มีชื่อเสียงของ Mazda ตามคอนเซปต์ Zoom Zoom โดยทีมงาน AutoThailand ได้มีโอกาสนำเอาเจ้า Mazda BT-50PRO รุ่น Freestyle Cab เครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตร ในแบบเกียร์ธรรมดา หก สปีดมาทำการทดสอบ Mazda BT-50PRO ฉีกทุกการออกแบบของรถกระบะด้วยรูปลักษณ์ที่โดดเด่น แต่ดูแข็งแรงมีพละกำลังและยังมีความปราดเปรียวคล่องแคล่ว ทั้งยังให้ความอเนกประสงค์ของความเป็นรถกระบะ และสะดวกสบาย Mazda BT-50PRO ด้านหน้าออกแบบด้วยรูปทรงที่มีขนาดใหญ่และมีมิติกว้างขวางโฉบเฉี่ยวด้วยกระจังหน้าทรงห้าเหลี่ยม ไฟหน้าแบบบูมเมอแรง ตามคอนเซปต์ของ Mazda ในยุคนี้ การออกแบบด้านข้างของ Mazda BT-50PRO ได้รับการออกแบบให้ยาวกว้างขวางมากขึ้น ซุ้มล้อมีขนาดใหญ่ เส้นสายต่อเนื่อง ไล่ไปยังท้ายรถ ทำให้ดูแข็งแรงปราดเปรียวกว่ารถกระบะทั่วไป การเข้าออกก็ทำได้อย่างง่ายดาย สะดวกด้วยประตูขนาดใหญ่ มุมองศาที่เปิดได้กว้างมากขึ้น ด้วย Freestyle Cab ที่สามารถตอบสนองความต้องการได้หลากหลาย สำหรับด้านท้ายของ Mazda BT-50PRO โดดเด่นด้วยไฟท้ายดีไซน์ใหม่ ที่ออกแบบในแนวนอน บ่งบอกถึงความสปอร์ตของรถยนต์นั่ง Mazda ที่ไม่เหมือนรถกระบะทั่วไป มองโดยรวมแล้วถือว่าแปลกตาดี ภายในห้องโดยสารของ Mazda BT-50PRO เน้นความรู้สึกสปอร์ตและการออกแบบเหมือนรถยนต์นั่ง ห้องโดยสารออกแบบให้มีความกว้างขวางสะดวกสบาย เช่นเดียวกับรถยนต์นั่ง เบาะนั่งผู้ขับขี่ให้ความโอบกระชับแบบสปอร์ต ภายในเลือกใช้โทนสีดำเป็นสีหลัก ตัดด้วยสีเงิน อาทิแผงประตู คอนโซลกลาง หัวเกียร์ ปุ่มกดเบรกมือ มือจับประตูด้านใน ส่วนอุปกรณ์ที่ต้องสัมผัส จะเลือกใช้วัสดุที่ทำจากโครเมียม ที่ดูหรูหราแฝงความสปอร์ตไปในตัว เรียกว่าภายในหรูหราไม่แพ้รถยนต์นั่งเลยทีเดียว Mazda BT-50PRO มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลคอมมอนเรล ดี ไอ Thunder Pro สองจุดสอง ลิตร สี่ สูบ สิบหก วาล์ว ให้กำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ สามพันเจ็ดร้อย รอบ แรงบิดสูงสุดที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย รอบ ส่งกำลังผ่านระบบเกียร์ธรรมดา หก สปีด ที่ออกแบบให้คันเกียร์สั้นกระชับเพื่อการเข้าเกียร์ที่รวดเร็ว และยังมีสัญญาณเตือนให้เปลี่ยนเกียร์ แสดงที่มาตรวัดรอบความเร็วเครื่องยนต์ ช่วยให้หลีกเลี่ยงการลากรอบเครื่องยนต์โดยไม่จำเป็น จึงช่วยให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น Mazda BT-50PRO มาพร้อมกับระบบช่วงล่างด้านหน้าแบบปีกนกคู่และคอยสปริง ด้านหลังแบบคานแข็ง พร้อมชุดแหนบ ระบบบังคับเลี้ยวแบบ rack and pinion ที่ให้การตอบสนองได้อย่างดี โครงสร้างแชสซีเป็นแบบขั้นบันไดถูกพัฒนาขึ้นมาใหม่เพื่อความแข็งแกร่ง พร้อมการยึดตัวถังแบบใหม่ที่ช่วยลดการสั่นสะเทือนของห้องโดยสาร ช่วงทดสอบ Mazda BT ห้าสิบ Pro Freestyle Cab High Racer กับทีมงาน AutoThailand และสัมผัสกับวันที่ทีมงาน AutoThailand ได้ไปรับรถทดสอบ เรียกว่าค่อนข้างจะเป็นกังวลกับตัวถังรถที่ค่อนข้างใหญ่ เพราะที่ผ่านมาเราจะได้ขับแต่กระบะที่ตัวถังไม่ใหญ่มาก ด้วยรูปโฉมที่โดดเด่นให้อารมณ์สปอร์ตแบบเก๋งมากกว่าการเป็นปิกอัพ ด้านท้ายก็ดูสะดุดตา บวกกับความสูงใหญ่ในรุ่น High Racer เรียกว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวกับกระบะในยุคนี้ เมื่อเปิดประตูเข้าสู่ห้องโดยสาร บานประตูแบบ Freestyle Cab เปิดได้กว้าง สะดวกสบายในการขึ้นลงหรือยกของสัมภาระสำหรับห้องโดยสารในส่วนที่เป็นพื้นที่ cab ไม่มีเบาะมาให้ เจ้าของต้องไปหาใส่เอง เนื่องจากน่าจะเป็นข้อกฎหมายจากรถประเภทนี้ เบาะคู่หน้าหุ้มด้วยผ้าให้ความกระชับ คอนโซลหน้าให้อารมณ์ความสปอร์ตแบบรถยนต์นั่งของ Mazda พวงมาลัยแบบสปอร์ต สาม ก้าน หัวเกียร์แนวสปอร์ตจากวัสดุอลูมิเนียม ที่ให้ช่วงการเปลี่ยนเกียร์ที่สั้นสำหรับการเข้าเกียร์ถอยหลังของ Mazda BT ห้าสิบ Pro ตัวนี้ อาจจะดูขัดขัดไปบ้างสำหรับผู้ที่ไม่คุ้นชิน เนื่องจากต้องใช้วิธียกแป้นใต้หัวเกียร์ขึ้น และผลักคันเกียร์ไปซ้ายสุด แล้วดันขึ้นจะเป็นการเข้าเกียร์ถอยหลัง แต่ถ้าเราไม่ยกแป้นตัวนี้ขึ้นจะเป็นการเข้าเกียร์หนึ่งแทน ซึ่งถ้าใช้งานจนคุ้นชินก็คงไม่ใช่ปัญหาอะไร เริ่มเคลื่อนตัวออกด้วยความเร็วช้าๆ สัมผัสแรกที่เรารู้สึกได้ก็คือระบบเบรกที่เรียกว่าต้องปรับตัวกันอยู่ระยะหนึ่งเลยทีเดียว เนื่องจากการจับเบรกไวมาก แต่เมื่อคุ้นชินในการใช้งานแล้วกลับรู้สึกมั่นใจในการใช้งานมากขึ้น พละกำลังจากเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตรที่มาในรอบต่ำ ทำให้การเคลื่อนที่ออกจากจุดหยุดนิ่งค่อนข้างง่ายในการขับขี่ทั่วไป แต่ถ้าเจอกับสภาพการจราจรที่ติดขัด เคลื่อนตัวช้า หรือไปไปหยุดหยุด เรียกว่าต้องคอยเลี้ยงคลัตช์ประคองไว้ไม่ให้เครื่องดับ ทำเอาเมื่อยขาไปเหมือนกัน มาถึงตรงนี้จึงทำให้นึกถึงระบบเกียร์อัตโนมัติที่ Mazda BT ห้าสิบ Pro ก็มีให้เลือกเช่นกัน และเมื่อขับขี่มาถึงทางโล่ง ด้วยพละกำลังเครื่องยนต์ Mazda BT ห้าสิบ Pro แม้จะมีความจุแค่ สองจุดสอง ลิตร แต่ก็สามารถรีดแรงม้าได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แถมมาในรอบแรงบิดต่ำด้วย ทำให้สามารถเรียกพละกำลังออกมาใช้ได้อย่างรวดเร็ว แบบไม่ต้องรอ เพียงแค่กดคันเร่งเพิ่มเข้าไป ตัวรถก็พร้อมที่จะพุ่งไปข้างหน้า และเมื่อรวมกับระบบเกียร์ธรรมดา หก สปีด ที่มีระยะการเข้าเกียร์ที่สั้น ยิ่งเพิ่มความสนุกสนานในการขับขี่ ให้อัตราเร่งที่ต่อเนื่อง แต่อยากจะบอกว่าถ้าไม่ได้วิ่งนอกเมืองหรือทางโล่งๆ เกียร์ หก แทบไม่ได้ใช้กันเลยทีเดียว และอีกจุดหนึ่งที่ช่วยในการขับขี่ในรุ่นเกียร์ธรรมดาคือ จะมีไฟเตือนให้เปลี่ยนเกียร์ในรอบตามที่ตั้งไว้จากโรงงาน เพื่อให้เราไม่ใช้รอบสูงเกินไป เพื่อให้มีผลทางด้านการประหยัดเชื้อเพลิงสูงขึ้น และ save เครื่องยนต์ไปในตัวสำหรับด้านสมรรถนะช่วงล่างของ Mazda BT ห้าสิบ Pro การใช้งานทั่วไปถือว่าค่อนข้างนุ่มนวล แต่ถ้าเจอทางขรุขระก็จะแสดงอาการให้เห็นบ้าง ซึ่งแน่นอนว่ารถรุ่นนี้ออกแบบมาเพื่อการบรรทุก ถ้าได้น้ำหนักกดที่กระบะบรรทุกหน่อย ก็จะทำให้ขับขี่ได้อย่างนุ่มนวลมากขึ้น ด้านการบังคับควบคุมพวงมาลัย Mazda BT ห้าสิบ Pro ถือว่าให้ความมั่นใจแม่นยำในการใช้งานเลยทีเดียว แม้แต่ในรอบความเร็วสูง หรือบนทางโค้ง ช่วงล่างและพวงมาลัยก็ทำงานได้อย่างน่าพอใจ มาถึงเรื่องอัตราความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงของ Mazda BT ห้าสิบ Pro จากการเดินทางทดสอบ เรียกว่าพละกำลังจากเครื่องยนต์ทำให้เราขับขี่แบบสนุก โดยเฉพาะการลากรอบเล่นเกียร์ ให้อารมณ์สปอร์ตตามคอนเซปต์ซูมซูมด้วยพละกำลังที่มาในรอบต่ำจึงทำให้เราไม่ต้องเค้นลากรอบกันเกินความจำเป็น ก็สามารถพุ่งไปข้างหน้าได้อย่างทันใจแล้วสำหรับอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่เราทำได้กับ Mazda BT ห้าสิบ Pro จะอยู่ที่ประมาณ สิบสาม กิโลบวกลบ ถือว่าอยู่ในตัวเลขที่รับได้เลยทีเดียว เพราะถ้าเราขับขี่แบบความเร็วคงที่แบบปกติ ตัวเลขต้องทำได้ดีกว่านี้แน่นอน ทีมงาน AutoThailand ขอสรุปแบบนี้ Mazda BT ห้าสิบ Pro Freestyle Cab High Racer เกียร์ธรรมดา หก สปีด ด้วยความโฉบเฉี่ยวรูปโฉมที่แปลกตากว่ารถปิกอัพจากค่ายอื่นๆ ให้อารมณ์ในแบบเก๋ง สมรรถนะที่มีมาให้แบบพอตัว กับระบบช่วงล่างที่ไว้ใจได้ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากสัมผัสอารมณ์ซูมๆ แล้วล่ะก็ Mazda BT ห้าสิบ Pro มีรอให้คุณอยู่แล้วครับ